มาแบบฟ้ามืดมัวดินจริงๆทุกคนดู นักท่องเที่ยว เต็มทั้งนั้นเลย โอ้โห ป๊อด วัดแตกแล้วทุกคน วัดพระแก้วแตกเงินทั้งนั้นเลยทุกคนดู ตรงอุโมงค์ดูทุกคน ป๊อด นักท่องเที่ยวเที่ยวเมืองไทยเยอะเลย หน้าวัดพระแก้วเด้อทุกคนเนาะหน้าพระลาน ดู เต็มเลยเดินเนาะ ก็ทักทายสบายดีเด้อเนาะ นี่บางวันไปอยู่ หน้าพระลานวัดพระแก้วนี่ทุกคนเนาะ มาอัปเดตดูนักท่องเที่ยวเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะขนาดนี้เลยทุกคน หลั่งไหลมา แบบนี้เลย โอ้โห ดู อยากจะพาเดิน ไปท่าเรือช้างมาคุณ ดู เต็มแบบ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย เที่ยวเมืองไทยเนาะ ลงอุโมงค์บ้าง อ๋อ เหยียบเนี่ย เหยียบเนี่ยจะตาย ต่างชาติเยอะมากนะ เที่ยวเมืองไทย ดู ลงอุโมงค์แล้วเรา ป๊าดเถอะ
ไปตากแดด ไปตากแอร์ที่นี่
บางคนเที่ยวร้อนก็ลงไปตากแอร์ อยู่อุโมงค์เนาะ ใต้ดินเนาะ แล้วก็ขึ้นมาอีกเนาะ หนึ่ง เยอะเลย ทางไป ท่าเรือช้างทุกคน นี่ก็มี คนแห่ สองข้าง ไปเชียวข้าง ต่างชาติทั้งนั้น ไป หลั่งไหลมาแบบ <laughs> แบบนี้เลยทุกคนดู เยอะมากเลยยาวเลย พูดเนาะไปท่าเรือเนาะ หลั่งไหลมาแบบนี้เลย เยอะจริงๆ ไหลมาเทมา เงินทั้งนั้น มากันแบบนี้ โอ้โห เยอะจริงๆ คนดู หน้าวัดดู โอ้โห โอ้โห มาแบบ มืดฟ้ามัวดินจริงๆทุกคนดู อ๋อ เต็มหลั่งไหล
ผมส่งไปหัวหน้าตั้มแล้ว
โอ้โหหลั่งไหลออกมาเนาะ อ๋อ วัดแตกแล้วทุกคน วัดพระแก้วแตกเงินทั้งนั้นเลยทุกคนดู หลั่งไหลมาเทมา เงิน โอ้ โอ้โหเต็มเลย หมดคำบรรยายเลยทุกคน หน้าวัด เป็นกลุ่มเป็นพวง ทางออกเนาะตรงนี้
เป็นกิโลพูดมันยางไกล
โอ้โห มาแบบนี้เลย เต็ม หน้าวัด เอาไปเลย เทมาเทมาเต็ม โอ้โห เงินทั้งนั้นทุกคนเมืองไทยเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆ สวยมากเลย พาไปดูท่าเรือนะทุกคน ดู โอ้อุโมงค์แตก อันนี้อุโมงค์ ทางลงอุโมงค์เต็มเลย จะพาดูลองดู ตรงอุโมงค์ดูทุกคน หลั่งไหลมาแบบนี้เลยพี่น้อง อยากให้ไปเที่ยวบ้านบ้างเด้นะหลายขนาดนี้ หลายครับหลายแนวอุโมงค์แตกว่าแล้ว อุโมงค์แตกอุโมงค์แตกทุกคน หลั่งไหลมาแบบนี้เลย โอ้โห เต็มอุโมงค์เลยทุกคน โอ้โห มาแบบนี้เลย เต็มอุโมงค์ เต็มอัญญะเลย โอ้ ไหลมา เต็มอุโมงค์ เต็มเลยทุกคนในอุโมงค์เนาะ วัดพระแก้วเต็มเลย อุโมงค์หน้า มหา อุโมงค์มหาราช ขึ้นไปท่าเรือช้างทุกคน เต็มเลย อุโมงค์แตกวันนี้ท่าเรือ เดี๋ยวจะลุ้นดูท่าเรือจะแตกไหม โอ้โห ท่าเรือเขาก็เยอะเลยโอ้โห มาเที่ยวกันเยอะขนาดนี้เลย แตกมีแต่แตกอย่างเดียวทุกคน ดู โอ้โห ว้าว มาแบบฟ้ามืดมัวดินจริงๆทุกคนดู นักท่องเที่ยว เต็มทั้งนั้นเลย โอ้โห ท่าเรือ หลั่งไหลมาเทมา เต็มท่าเรือ ท่าเรือท่าช้างของเชิญ เต็มมาเนี่ย ท่องเที่ยวเมืองไทยเนาะ สุดยอดจริงๆ ท่าเรือ เต็มเลยเด้อ ต่อคิว พามาดู นี่ เรือไฟฟ้าทุกคน รอเต็มเลยดูออกจากเรือนั้นเนาะ เรือนำเที่ยว ไหลมาดู มาแล้ว หลั่งไหลออกเรือมาทุกคนเต็ม เรือไฟฟ้าด้วย